สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ไม่ได้มาพูดคนเดียวหลายวัน รู้สึกจะหลายวันเลยเนาะ วันนี้นะเราจะมาเอาผักที่เราแช่น้ำเอนไซม์แล้วก็แช่น้ำธรรมดาไว้ แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ประมาณอาทิตย์กว่าแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเอาออกมาดูนะ ว่า <coughs> ผักที่เราแช่น้ำเอนไซม์กับ แช่น้ำธรรมดาเนี่ย เวลาเราเก็บในตู้เย็น แล้วมันจะเป็นยังไงบ้างเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่เลย มาแล้วมาแล้ว ผักที่เรานี่เลยมีสองอันเนาะ นี่เพื่อน เพื่อนไอ้ที่ดำๆหน่อยเนี่ยจะเป็นแช่น้ำเอนไซม์เพราะว่าน้ำเอนไซม์มันจะเป็น น้ำสมุนไพรมันจะเป็นสีดำๆเนาะ อันนี้จะเป็นสี น้ำเปล่าก็จะไม่มีสีดำเนาะ เราก็ จะมาให้ดูเนาะว่า แตกต่างกันยังไงเนาะ แช่น้ำเปล่า แช่น้ำด่าง นี่เลย แช่น้ำเปล่ากับแช่น้ำเอนไซม์แช่น้ำเอนไซม์เนี่ย ผักมันจะดำๆหน่อยนะเพื่อนๆเห็นไหมต้นน้ำมันจะดำๆน้ำมันดำพอมันเข้าไปอยู่กับผักมันก็จะดำเนาะ อันนี้เป็นน้ำธรรมดา น้ำกรองที่เรากรองอยู่เอาไว้กินเนี่ย สีมันก็จะไม่ดำเพราะว่ามันเป็นน้ำใสๆเนาะ มันก็จะผักก็ยังเป็นสีอยู่ แต่ว่าเนื่องด้วยมันก็เหี่ยวมากเนาะ นี่เหี่ยวเหี่ยว แต่ว่าเอนไซม์เนี่ยคือมันดำเพราะว่าน้ำสมุนไพรมันดำไงเพื่อนๆ แล้วก็ต้นลำต้นอะไรเนี่ยยังแข็งปึ้งอยู่เลยยังยืนแข็งป้องอยู่เลย แต่อันนี้คือแบบเหี่ยวเหี่ยวมากแล้ว แต่อันนี้คือลำต้นอะไรอย่างเงี้ยแข็งมากนะเพื่อนๆให้ดู เนี่ยยังแข็งแรงอยู่เลย เพราะว่า น้ำเอนไซม์เนาะมันช่วยให้แข็งแรงอ่ะดูดิเพื่อนๆเห็นไหมยังเหมือนผักที่มันสดๆอยู่เลยไหมยังแข็งแรงอยู่เลย แต่อันนี้คือ มันเหี่ยวเนาะความเหี่ยวมันก็คือเหี่ยวนะเพื่อนๆเนาะ <laughs> ความเหี่ยวมันก็คือเหี่ยวมันก็คือแบบ เนี่ยก้านมันก็จะแบบว่า มันเหี่ยวมากแล้ว นี่เลยน้ำเอนไซม์เนาะดูความแตกต่างมีจริงนะเพื่อนๆนะมีอยู่ในผลิตภัณฑ์เรานะคะน้ำเอนไซม์บอกไว้เลย เอนไซม์ ที่เราทำ